แพ้ชนะไม่สำคัญ กาญจนบุรีเกม
แฮนด์บอลในร่มชายรอบรองชนะเลิศนะครับอุบลราชธานีเสื้อสีน้ำเงินเหรียญทองแดงคราวที่แล้วพบกับตากที่ลงแข่งขันกีฬาแห่งชาติเป็นครั้งแรกและเพิ่งเขี่ยแชมป์เก่าศรีสะเกษตกรอบมาล่าสุดนะครับ โดยเกมนี้ทีมแฮนด์บอลหนุ่มอุบลราชธานีอาศัยประสบการณ์ที่มากกว่ายิงประตูออกนำไปตั้งแต่เริ่มเกม ถึงแม้ตากจะอาศัยจังหวะโต้กลับเร็วมาทำประตูนะครับแต่ก็ไล่ไม่ทันจบเกมอุบลราชธานีเอาชนะตากไป 39-26 ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรก ส่วนแฮนด์บอลในร่มชายนะครับครั้งนี้ทีมม้ามืดต้องยกให้จังหวัดตากลงเล่นกีฬาแห่งชาติครั้งแรกสร้างเซอร์ไพรส์เขี่ยแชมป์เก่าศรีสะเกษตกรอบก่อนรองชนะเลิศถึงแม้ในรอบรองชนะเลิศจะแพ้อุบลราชธานีแต่ถือว่าสร้างผลงานชิ้นโบแดงด้วยการลงชิงชัยครั้งแรกคว้าเหรียญทองแดงได้ทันทีเลยล่ะครับ
ก็ได้โค้ชที่เขามีประสบการณ์จาก ราชภัฏเชียงใหม่ นะครับที่มาร่วมสมทบในเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็มาเป็นผู้เล่นด้วย ครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์เก่าเนี่ยครับแล้วก็ได้กำลังเสริมจากครูบรรจุใหม่อีกหนึ่งท่านนะครับอาจารย์วรวุฒิลมเชยครับมาช่วยเป็นครู คนศรีสะเกษนักกีฬาศรีสะเกษเก่า ครับผม
แพ้ชนะไม่สำคัญ กาญจนบุรีเกม